ใครที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของสีของน้อง French Bulldog นะคะ อันนี้มีชื่อเรียกว่าสีไลแลคแทนครีมนะคะ สีไลแลคแทนครีมจะมี 3 1 2 3 ไลแลคแทนครีมนะคะ ก็คือตัวแทน ตัวแทนคืออะไร ตัวแทนคือตรงจุดๆตรงนี้นะคะ หน้ากากแล้วก็ถุงเท้านะคะ มีถุงเท้าทั้งสี่ข้าง แล้วก็มีคิ้วจุดแล้วก็มีหน้ากากนะคะ แล้วก็คือเขาเรียกว่าอันนี้ความแตกต่างคือคุณพ่อคนเดียวกัน มีสีไลแลคเหมือนกัน แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันคือคุณแม่นะคะ อันนี้คือเป็นไลแลคแทนที่นำเข้าเป็นไลแลคแทนที่พัฒนาในไทย แต่ว่าอันนี้คือไลแลคแทนที่เป็นสายเลือดนำเข้านะคะ ลองจับผิดภาพกันดูนะคะ ว่าความแตกต่างมันคือตรงไหนยังไงนะ ลองดูเอาเองนะคะ แต่ว่าถามว่าความน่ารักแตกต่างกันไหม คือสีเหมือนกัน แต่ว่าพอยต่างๆ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะพอยต่างๆ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ น่ารักเหมือนกันแหละ แต่ว่าแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ประมาณนี้ คุณแม่น้ำผึ้ง